จับเชือกอยู่ใกล้ๆมันหย่อนรถเหยียบเชือก
ลบลบลบ ลบจับเชือกตรงนี้มันหย่อน
เหยียบเชือก
แอลกอฮอล์นะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับในระหว่างร่วมพิธีนะครับ
ไปทางใดเลยนี่ ไปนี่ครับ เอาเลยเนาะเดี๋ยวเนาะ ครับ
ตอนนี้นะครับขบวน ศพก็ได้เดินทาง มาถึงแล้วนะครับ
เอาเดินหนูเดิน
ไปใส่
เดินมาที่อ้อม
เป็นยังล่ะ
บ่เคยกู้เสือกกันเลย
เอาสามเที่ยวตัว
ยางยนต์มาเอา
โอ้ยบ่ว่าง ไปสามรอบสามรอบนี่เที่ยวที่หนึ่ง
แล้วก็เข้าสู่พิธีในการ ฌาปนกิจก็คือพิธีนาเมนนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตนำเรียน รายนามของแขกผู้มีเกียรติที่จะ ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ เพื่อให้ได้รับทราบและก็เป็นการเตรียมตัวนะครับเพื่อเป็นการกระชับ นะครับ ประกอบไปด้วยนายหนูการเมื่อ พ่อแม่พี่น้อง และก็ ประธานในพิธีพร้อมแล้วนะครับ ก็จะได้จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาธรรม และก็ พระสงฆ์แสดงธรรมเทศนาหนึ่งกันนะครับ แล้วก็หลังจากแสดงธรรมเทศนาแล้ว ก็จะเป็นพิธีทางสงฆ์โทหญิงสุทธาสินีเสริมสุข ดาบตำรวจราแมนบุญพูนดาบตำรวจหญิงสบายท่องกตจิต นางอังคณาเผาเพ่ง นายทรงศิลป์ซึ่งเสนนางศรีอำนาจสุดสูงนายปรีดานาดาบุตรนายชัยศรีมุทาพรนายอิสระ บุญเมือง นายคำตันคณานันท์นายสมยศนมัสการ นางสาวพรพันธ์นาคพันธ์นายไมตรีศรีสุขา นางสาวท่องดำประทุมนางสายเบนอดทนนางสาวปัทมาศิลาไก่ นางสุพันนีท่านุพันธ์ นายสับแสนจัดผู้แทนในการ มอบเงินสงเคราะห์นะครับ
ตายแล้วนี่ลูกๆทั้งหลายจะไปหาแม่อีก จะไปหาใครมาให้มันเหมือนแม่บังเกิดเกล้ามันก็ไม่เหมือน แม้เราจะมีแม่บุญธรรมอีก10 คน20ทุกอย่างเงินทองที่เราหามา เราไปซื้อรถกี่คันก็ได้ไปซื้อบ้านกี่หลังก็ได้ เงินทองเอาหามาหลายๆไปซื้อบ้านซื้อแม็ก ไอ้ซื้อทองซื้อหยังซื้อรถซื้อล่าเราสามารถ
เหตุกาธัมมา อาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเส ขาธัมมาอเส ขา ธัมมาเนวเส ขานาเส ขาธัมมาปริตา ริตารมนาธัมมา มหคตารมนาธัมมาอัปปมานา รมนาธัมมาหินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมามิจตานิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมา อนิย ปัจจุบันนา ธัมมาอติตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุบันนารมนาธัมมาอัจฉตาธัมมาพหิทาธัมมาอัจฉตาพหิทาธัมมา อัจฉตารมนาธัมมาพหิทารมนาธัมมาอัจฉตาพหิทารมนาธัมมาสนิทัสสนะสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนะสัพปติฆาธัม
จังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวาสเม กาสิเม ญาติมิต สขาจะเมเปตานังทักขิณังทัสสะภุ กตมนุสสรังนะหิโลนังวาโส วายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามา เอวัมปิทันติยาตโยอายัญจะโกทักขิติธัมโมจายังนิทัสสิ ปูชาจักตาอุราลาภารัญจะภิกขุนมโนปเทนังตุม ปุญญังปัสสุตังอนาปกันเตภวันตุสัพพมังคารังลัง สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโส ภวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ วันตุสัพ รังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติภ วันตุเต
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ประกอบอาชีพด้วยความสุจริตอุตสาหะ มีความสนใจในธรรมะ รักษาศีลอยู่เป็นประจำ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอยู่ไม่ได้ขาด อบรมสั่งสอนบุตรหลานให้เป็นคนดี ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ในวาระสุดท้ายของชีวิต แม่เพลินดวงมณี ได้ล้มป่วยลงด้วยโรคหัวใจ บุตรหลานได้นำคุณแม่เข้ารักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ คณะแพทย์ได้ทำการช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ แต่ไม่อาจยื้อชีวิตแม่เพลินดวงมณีไว้ได้ กระทั่งวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 2:06 น.แม่เพลินดวงมณีก็ได้จากบุตรหลาน ญาติ มิตร ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ สิริอายุได้ 66 ปี อโหสิกรรมัง อกุศลกรรมอันใด เมื่อครั้งผู้วายชนยังมีชีวิตอยู่ หากได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย หรือท่านได้ล่วงเกิน จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม หรือมโนกรรม ขอได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่กัน บุญกุศลอันใดอันเป็นคุณงามความดีทั้งหลาย ที่แม่เพลินดวงมณี ได้สร้างสมไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจนกุศลผลบุญที่ทุกท่าน ได้ร่วมกันสร้างบำเพ็ญในวันนี้ ขอได้โปรดเป็นพลวะปัจจัย
ทักทายนะครับ
เป็นกุศล น้อมส่งดวงวิญญาณคุณแม่เพลินดวงมณีไปสู่สุคติในห้วงสัมปรายภพ ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ สมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสท่านได้รจนาไว้ในกฤษณาสอนน้อง เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนสติพวกเราท่านทั้งหลายว่า พฤษภกาสร อีกุญชรอันปลดปง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายดี นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แก่ผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย กระผมขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่อยู่ภายนอกศาลานาบุญแห่งนี้ ได้กรุณาหันหน้าไปทางเมรุ และยืนสงบนิ่ง เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แก่ดวงวิญญาณน้อมส่งดวงวิญญาณของคุณแม่เพลินดวงมณีสู่สุคติภพขอเรียนเชิญครับ
จุติจุตังพระนังจุติไปไม่สินะ
ตามด้วยแม่ชีนะครับ และก็ ผู้ที่นุ่งขาวห่มขาว
ครับผม ครับผม ครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ เรียนเชิญครับ ในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์นั้น เนื่องจากช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 กำลังแพร่ระบาดนะครับ
ยิ่งลงซ้ายครับยิ่งลงซ้าย ยิ่งลงซ้ายเด้อลงซ้ายครับลงซ้าย ยิ่งลงซ้ายซ้ายลงขวาครับ
ในนามของคณะเจ้าภาพนะครับขอขอบพระคุณ ท่านผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 พันตำรวจเอกดร.รินวัฒน์ ภูวัฒนธิการ ซึ่งให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ นะครับตลอดจนผู้บังคับบัญชา ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของบุตรสาวนะครับ เพื่อนข้าราชการตำรวจกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมพิธีในครั้งนี้ รวมไปถึงนะครับเจ้าภาพสวดอภิธรรม ในทุกคืนที่ผ่านมานะครับที่ได้สละเวลาอันมีค่านะครับมาร่วมพิธีฌาปนกิจ แม่เพลินดวงมณีในวันนี้สิ่งใดที่ทางเจ้าภาพขาดตกบกพร่องไป การต้อนรับดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ ต้องกราบขออภัยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาณโอกาสนี้และขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับหลังเสร็จพิธีแล้วร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพนะครับและขอให้ทุกท่านเดินทางกลับ โดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
ยิ่งลงซ้ายซ้ายลงขวาครับ ไปหมู่เดียวกันหมดแล้วไปก็ได้
โอ้จะโซ่ดีแท้ <laughs> เออ
ยังได้เครื่องเสียงครับ
เอากับจับจูดดิ
ยิงลงทางซ้ายนะครับเด้อเชิญทางซ้ายทางซ้ายครับตะกันครับยิงลงซ้ายซ้ายลงขวา
อ่า
เพิ่นเฮ็ดแต่เมื่อเปิดเมียนพุ่นนะครับมัน หลวงปู่มันพาถือ ครับครับครับ
สาธุ
สาธุซ้ายซ้ายครับยิงลงซ้ายเด้อ
สาธุ
ยิงลงซ้ายซ้ายลงขวา
12 ล้านนะแม่เด้อ
ยิงลงซ้ายแล้วยิงลงทางซ้ายนะครับ
โอ้ย เห็นอยู่ผมพ่ออยู่ไปใช่ล่ะโอ้ย ผู้ขายลอตเตอรี่เสียล่ะ12 ล้านนะแม่เด้อ
ยิงซ้ายซ้ายขวานะครับผู้ยิงลงทางซ้ายเด้อ
กระเทยได้ไปทางไหนมัน
กระเทยเข้ากลางครับ
<laughs> เอาตัวสัตว์
ลงขวา
โอ้ บรรยากาศ
กระเทยกระเทยมา
โอ้ยลงมาได้ผลไม่รีบเลยเนี่ย
ไปลงมา
<laughs>
คุณบนมันฟังไว้
โอ้
ลงขวาแล้วนะครับเรื่องผู้ชายลงขวาแล้วพี่ไม่อยากครับ
ไม่ได้ดอก
กระเทย
เอาตั้งไหนแล้วนี่โอ้ย ตั้งไหนแล้วนี่
เก็บน้ำปูสมบูรณ์ท่านพ่อบอกไว้ท่านบอกไว้นะ หมุนลงซ้ายซ้ายลงขวาครับ
ยิงลงใส่ใส่ลงขวา
แม่นแล้ว
สาธุสาธุ
ปูสมบูรณ์มันสั่งไว้จังซั่น
มันได้ขึ้นทางนี้มันสิ
ยิงซ้ายซ้ายขวา
รถสิติดนะ
ยิงลงซ้ายซ้ายลงขวา ยิงลงซ้ายนะครับ ผู้ชายลงทางขวามือ คนข้าเฮ็ดมาก่อน ยิงลงซ้าย
บ่ต้องเปิดบ่ต้องเปิด บ่
ผู้ยิงลงทางซ้ายครับผู้ยิงลงทางซ้าย
ยิงลงซ้ายซ้ายลงขวา
ยิงซ้ายซ้ายขวาครับ
ก็ใช่ซ้าย
เออ
ไอ้น้อง
ผู้เพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นพาเฮ็ดมาจังซี่
บรรยากาศครับผม วันนี้วันที่
ยิงซ้ายซ้ายขวา
13นะครับ
ลงซ้ายก็มีความสำรวยลงขวาก็มี ผู้ชายลงทางขวานะครับเด้อผู้ชายผู้หญิงลงทางซ้าย ครับผู้เพิ่นพาเฮ็ดมาก่อนเพิ่นบอกไว้
บรรยากาศครับผมวันนี้
ยิงซ้ายซ้าย
อยู่กับช่องสายบุญชาแนล
ยิงซ้ายซ้ายขวานะครับ
ขอบคุณทีมงานเครื่องเสียงครับพอเก่งไก่ซาวครับ โอ้นี่
ยิงซ้ายซ้ายขวานะครับเด้อ หัวมันกระเทือนกับฟ้ากลาง ว่าที่ทุกทรงตัว
วันนี้ได้มีทีมงานมาช่วยนะครับเครื่องเสียง ตั้งบ่ท่านครับจับจุดเอา บรรยากาศครับผม คึมๆครับว่าแล้วมันนี่ต้องคุ้ม <laughs> มันคึม เห็นวะ
ยิงซ้ายซ้ายขวา
บรรยากาศโอ้12 ล้านนะแม่เด้อ บรรยากาศครับผม
ยิงลงซ้ายซ้ายลงขวา
โอ้คือหอนเลย
เสียงดังดี
โอ้ยจับจูดเอาด้วยนี่
แต่ละผู้ที่มาวันแต่ละผู้
คอยว่านก็ได้เด้ คอยว่านก็ได้เด้
จับคนใหญ่หรอคะ
นี่ดิ
ยิงลงทางซ้ายด้วยครับยิงลง
บรรยากาศโอ้บรรยากาศมือชิดชาย
ยิงซ้ายลงขวา
โศกโศกมันหมานเด้อผู้ใดมาร่วมงาน
งาน
ให้พรแล้วได้บัด
นั่นนะ ยิงซ้ายซ้ายขวา ผู้ใดอยากโดนซ้ายก็ไปลงขวา
ห่วย
ซ้ายลงขวาครับซ้ายลงขวา ยิงลงทางซ้าย เฮ็ดมาก่อนเฮ็ดตามเพิ่น